ล่ำจนวันเลี้ยวล่ะ
โอ้ยบริษัทเราแล้วไหนจะไปติ๋มโอ้ เอามาใช่ จ้า
สีแสดตัวลำตัวน้ำเขาสีแสดให้ ไปไหนมาหนูไม่สบายเหรอลูก
ครับ
อันจะถามหลานมาถามอยู่
รองานแท้ มีผู้รองาน
หนูไม่ได้เงินร้อยหนึ่งเลยหนูมาช้า
ปาดนี่บอกพระเอกลำเพิ่นโชว์
สุดยอดบ่ งานเขาบักลายเลย
บอกพระนามน้ำแน่เนี่ย
งานเขาแบบนี้
ช่างไฟอยู่ไหนอ่ะช่างไฟที่ดูแลของคนอยู่ไหน กำลังวิ่งมา เอ๊ะทีมงานช่างไฟ
สวัสดีครับ โอ้ยศิลปินนี่อันนี้เนาะ Happy birthday นะครับ Happy birthday นะ เมื่อวานครับเมื่อวาน birthday เมื่อวานครับไอ้แล้วว่าสุปีสาวหน่อยมาปีนี้ครับพอไอ้เล่าตลอดนี่เนาะยวน ร้อยดาว
เลยปีใหม่นั่นแหละ เอาช่วงลำดับต่อไปก็จะได้เข้าสู่พิธีการ
หามือรักมือมาสวดมนต์
เอาขอเรียนเชิญทุกท่านมานั่งที่เก้าอี้รับรองนะ เดี๋ยวเราจะได้
ในนั่งมาหมด พ่อครับใครมา ป้าไปหาพระอาจารย์ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญเรื่องมานั่งที่เก้าอี้รับรองได้เลยนะเอามานั่งที่เก้าอี้
ไปแล้ว
อาจารย์กำลังจะมาแล้วนะ อ่า
ปิดปิด
ปิด
พี่นายเดี๋ยวพี่นาย เอ๊ะ
แอดมิน
ลองเพลงจะเพลง
สุขภาพพลานามัย
นะ ลองเพลงจะเพลง
หลายอยู่ครับการที่เป็นแต่ละมือหลายอยู่ครับ เที่ยงพ่อพ่อแม่แม่เป็น เอฟซีมาแต่เว้นเลยเนาะ
ฮะ
เอฟซีมาแต่เว้นเลย
โอ้ยมาแต่สี่โมงแรก
ครับมาแต่จันทบุรีมาแต่ยัง หลายไปสัมผัส
แต่รถตั้งแต่รถมาท่านมาหอด
แมนครับ
ได้บ่ได้เก็บค่าบัตร
เฮ้ยผู้อ่านเขาวันไม่ได้เก็บเลย
ซุ่ม เอฟ ซี แล้วบ่ได้เก็บ
โอ้
ซุ่ม เอฟ ซี แล้วเก็บ
เพิ่นก็สิทำบุญก็แล้วเนาะ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี องค์อิง เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี พ่อโจ
กินข้าวยัง
ผมเรียบร้อยแล้วครับ
หวยออกตัวเลย
คุณมาก
นะ ขอไปจุดธูปบอกขอยาย เอง จุดธูปขอยาซ่อม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปจุดจุดจุด
จุดธูปแล้วหนูก็ไปร่วมไหทั้งเรื่องเด้อ
เออมีวันไหนอยู่บ่ครับ
ไม่ไปเตรียมหอยไว้ให้มีแล้วเนาะ
นี่
ไม่ธรรมดาเลยไป เอาอะไรพี่นางเด้อ บงหน่อยเบาเด้อบงหน่อยเบา
อาจารย์ติดตามอยู่เนาะ
บงหน่อยเบา
แล้วหาต่อปีหน้าเปล่าเนี่ย
กำลังกำลังจะเคลียร์กันอยู่เนี่ย
ปีหน้าเหลือสองแสนแล้ว
กำลังเคลียร์
ฮะเป็นไงได้ป่ะ
อะไรนะพ่อ
ปีหน้าสองแสนป่ะ
กำลังเคลียร์อยู่
ออกได้เลยนะคะ
หาข้ามปี
ไปได้เลยค่ะ
กำลังเคลียร์เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่ายังค้างอยู่ปีหนึ่งไง
แล้วจริง
ค้างอยู่ปีหนึ่ง ใช่ไหม
แมนครับแมนครับตอนนั้นเส้นเลย
อยู่สองปีซ้อน
ครับ
แล้วก็ทีละสองปี
มามันโควิดเนาะ
ทีละก็สองปีสองปีสองปีผมโอ้ยปีหน้า
โควิด เอาเดี๋ยวหยุดไล่ไปก่อนหยุด
โอ้ เดี๋ยวต้องลองไปใช้ก่อนจะใช้ดีเดี๋ยวโฆษณาไม่งงเลย นะ วันนี้มอบให้ถูกต้องตอนนี้ท่านใดที่จะเป็นเจ้าภาพบุญยวงเอาที่นี้หนึ่งใกล้เวลาแล้วนะ ใกล้เวลาแล้วสำหรับบรรดาพ่อแม่พี่น้องบรรดาท่านสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย
จะไปไหว้แม่ย่าซ่อมครับ
ที่ได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้าน
วิหารเทพเสด็จย่าซอม
หวังจะมาเที่ยวในงานแต่แล้วก็เมื่อเป็นเจ้าภาพเป็นดวง เงินยวงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปนั่งที่เก้าอี้รับรองเลยนะที่เก้าอี้รับรองเลยนะ ไปนั่งที่เก้าอี้รับรองได้เลยนะครับ นั่งได้ทุกตัวนะตัวไหนว่างนั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้มาร่วมบุญกัน นะเดี๋ยวจะได้ประกอบพิธีการเรียนเชิญท่านประธานสุขผู้บูชารัตนตรัย
วันนี้ขออนุญาตด้วยครับเพราะว่าบ่อนุญาตให้เผยแพร่ภาพครับพี่น้องครับ
จุดเทียนธูปที่โต๊ะพิธีการบวงสรวงศูนย์กรุงเทพมหานครสองศูนย์หนึ่งศูนย์กรุงเทพมหานครนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
และหมายเลขทะเบียน กไก่งองูห้าหกสี่หนึ่งสระแก้วกไก่งองูห้าหกสี่หนึ่งสระแก้วและ หมาย
พี่หล่อพา
หมายเลขทะเบียนบอใบไม้ยอยักษ์สามสามหก สามสามหกหกสระแก้วบอใบไม้ยอยักษ์สามสามหกหกสระแก้วและหมายเลขทะเบียน บนสี่สี่แปดสระแก้วบนสี่สี่แปดสระแก้วนะและหมายเลขทะเบียนทอทง หกฮะออ่าง อเอ๋ออ่างหกห้าศูนย์สี่ป้ายแดงกรุงเทพมหานครออ่างหกห้าศูนย์สี่นะครับนะเดี๋ยวก็ไปที่รถด่วนเลยช่วยเลยรถด่วนเลยนะตอนนี้รถหกล้อกำลังจะออกออกไม่ได้แล้วติดรถของท่านเองขอความเมตตานิดนึง
มองรอ
อ่า น้องบอยเปิดไมค์นั้นอ่าตอนนี้โอ้ไหลเงินไหลทองยิ่งยงวัดโอมานเปิดแล้วนะคุณมนต์อาทิตย์บอกเปิดแล้วออกมานะเอาไหนจะเสี่ยงโชคนะน้องใหม่หรือเปิดไมค์ นะตอนนี้
ไปแท็กคืนด้วยค่ะน้อง
อ๋อไม่ ไม่ไม่
เออนี่เลย
อ่ะไม่ใช่
โอ้ เดี๋ยวเปิดไม้ที่ อ่าไหนไหนทองพาโชคยิ่งยงยอดบัวงามนะมนทาทิพย์นะคุณมนทาทิพย์เจ้าธนาบทตอนนี้เปิดแล้วนะนะ เอาใครอยากร่วมสนุกโอมีทั้งจักรยานพัดลมตู้เย็นนะผ้าห่มโอ้โหผ้านวมเสื้อรองเท้าแต่สิ่งสำคัญปลาร้าแม่คูณเนี่ยแม่ ปลาร้าแม่คูณเนี่ยถ้าใครได้เป็นรสเด็ดเลยนะจ้ะ
โอ้กิน กินคือกาแฟเสด็จเถอะวะ
จะขออนุโมทนาขออนุโมทนาสาธุในสายทานพลังศรัทธาน้ำใจนะตอนนี้ได้เวลาแล้วที่น้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วนะ อ๋ออุ๋งอิ๋งมาแล้วตอนนี้กำลังมาแรงเลยอุ๋งอิ๋งนะเพชรบ้านแพงตอนนี้เดี๋ยวจะมาร่วมพิธีหล่อพระด้วยตอนนี้มาถึงมณฑลพิธีแล้วนะ ตัวเล็กๆแต่เสียงดีนะมีวาสนาน้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วนะ เอาเดี๋ยวจะได้เริ่มพิธีนะตอนนี้เดี๋ยวจะได้เริ่มพิธีนะจะได้เริ่มพิธีเททองหล่อพระแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านนะ น้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วนะเพชรบ้านแพงมาแล้ว อ่าแล้วก็ ท่านใดที่จะร่วมบุญนะท่านใดที่จะร่วมบุญนะตอนนี้ได้เวลาแล้วได้เวลาที่จะได้ประกอบพิธีการเททอง หล่อพระหรือว่าเทเงินหล่อพระนะเป็นเงินยวงนะเนื้อเงินยวงนะ อ่าแต่โดยมากเราก็จะเรียกเททองหล่อพระนะแต่สมัยนี้ ใช้แบบ เงินยวงนะเงินยวงหล่อพระก็จะทุ่นค่าใช้จ่ายหน่อยแต่ความสวยสดงดงามนั้นนะ ก็ไม่น้อยกว่าทองเหลืองเหมือนกันเพราะตอนนี้ทองเหลืองแพงนะทองบาทหนึ่งสามสี่หมื่นนะ ถ้าองค์หนึ่งนะจะหล่อนี่โอ้ไหล อ่าเป็นล้านล้านนะอ่า หลายล้านด้วยกันสวัสดีสวัสดีแล้วเป็นเจ้าภาพเงินยวงยังยังทันอยู่ยังทันอยู่นะตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งมาถึงมณฑลพิธีแล้วนะน้องอุ๋งอิ๋งมาถึงมณฑลพิธีแล้ว อ่าเดี๋ยวรอท่านพระอาจารย์ก็จะเริ่มพิธีเลยนะ